อาจารย์บนเนี่ยเคยมาแล้วลูกชายเนี่ยเป็นไวรัสสองพันเก้าหมอให้กลับเพราะหมอเขาก็กลัวตายเหมือนเรานี่แหละใช่ไหมคะเพราะหมอก็ตายเป็นไงตายง่ายด้วยเพราะหมอรับเชื้อง่ายเพราะฉะนั้นหมอไม่ให้นอนโรงพยาบาลกลับมาบ้านไข้ยังไงก็ไม่ลดค่ะนะคะกินยายังไงก็ไม่ลดอาจารย์ก็เลยเอาอีกแล้วมีสิ่งมาทดสอบอีกแล้วก็เลยใช้นี่แหละทั้ง body ทั้งทุกอย่างเลยที่ ช่วงเช้าให้ทาปราณพอเช็ดออกปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกว่าพอเราเช็ดหน้าเรื่อยลงมาถึงตัวถึงขาเขาเนี่ยแล้วจะย้อนกลับไปเช็ดหน้าอีกทีเนี่ยปรากฏว่าเย็นแล้ว แสดงว่าไม่ถึงห้านาทีนะคะคือไม่ได้ประมาณเวลาแต่ว่าช่วงเวลาที่เราเช็ดหน้าเรื่อยมาถึงตัวถึงขาแล้วย้อนกลับมาตรงเนี้ยหายแล้วทั้งที่หมอเนี่ย ไม่สามารถทำให้ไข้ลดได้
ใช่
นี่คือปาฏิหาริย์ของสิ่งนี้ดังนั้นพาเมล่าจึงขายยากขายเย็นคนที่คิดว่าจะเอาสวย จะเอาประโยชน์ในทางกิเลสอ่ะอาจารย์บนจึงไม่ขายให้แต่ถ้าปรารถนาจะหลุดพ้นทุกข์แล้วก็อ่านคู่มือหนีกรรมผิวพรรณ อาจารย์บอกว่าให้ไปอ่านเก้ารอบนะอ่านป่ะจ๊ะ
อ่านค่ะ
ตอนแรกเป็นไงรู้เรื่องไหม
เอ่อรอบแรกสองรอบแบบความรู้สึกแบบ ไม่อินนะคะ
มึนตึบ
มึนตึบ จะนอนอย่างเดียวคือแบบใช้เวลานานแค่จบแรกนี่ใช้เวลานานมากเป็นอาทิตย์นะคะ รอบแรกค่ะ
บางคนอ่านหน้าเดียวก็สลบแล้ว
พอเก้ารอบนี่ร้องไห้เลย
รอบที่เก้าร้องไห้เพราะอะไร
รู้สึกแบบมันตื้นตันอ่ะอาจารย์มาเล่าเรื่องอาจารย์ซึ่งแบบ ฉันไม่เล่าก็ได้อ่ะแต่แบบเล่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้เราด้วยไหนจะพลังปราณพลังมโนธาตุแล้วมันแบบ กระทั่งไพเมล่าเนี่ยมีอะไรแฝงแบบ อีกเยอะที่แบบเป็นความดีทั้งนั้นทำให้แบบอ่านแล้วแบบ เราใจเย็นลงเยอะเลย จากที่เป็นคนนั้นแบบ พอมันจะนึกถึงตลอดว่าเอ๊ะอาจารย์สอนอย่างนี้นี่ ในคู่มืออ่ะ มันจะให้เรามีสติเยอะขึ้นเลยค่ะ
ว่าทำไมอาตมาจึงเสี่ยงกับกับคำว่าอวดอุตริมนุสธรรม เพราะว่าการเขียนหนังสือตรงไปตรงมานั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลดี แต่ได้ว่าเป็นที่ไม่พอใจของคนเลว คนเลวนี่ถ้าเราจะพูดพูดกันเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่ เขาจะหาว่าเป็นคนที่ คึเกินไป ถ้าเราจะชวนเขากินเหล้าเมายาไปเที่ยวเจ้าชู้ต่างๆเล่นการพนัน และปล้นคนนี้ปล้นคนนั้น แย่งคนนี้อย่างนี้เขาชอบ แต่ถ้าไปพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมเข้าก็หาว่าครึ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดอาศัยกำลังใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน อาศัยที่ญาติโยมพุทธบริษัทนี้บำเพ็ญความดีที่เรียกว่าบารมีมามาก ในรายการหนึ่งเมื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรงไปตรงมาก็ชอบใจ สำหรับด้านคณะของอาตมาก็เช่นเดียวกัน คณะที่นุ่งเหลืองโกนหัว คณะนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งที่ท่านเรียกว่าอุปสมชีวิกา ที่บวชเข้ามาแล้วอาศัยพระศาสนากินสร้างศักดิ์ศรีในฐานะที่ตนเป็นคนของพระพุทธศาสนา มีผ้าเหลืองเป็นธงชัยจะเดินไปทางไหนก็มีคนเคารพนบนอบ แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนไม่เคารพในศีลเป็นคนไม่เคารพในธรรม เป็นคนไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคมและกฎกระทรวงเป็นต้น ทำตนว่าเป็นผู้มีอำนาจ แต่ว่าจิตใจนั้นหยาบคายมากไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีพระธรรมวินัย และระเบียบใดๆที่สร้างขึ้นไว้ก็สร้างเพื่อคนอื่นตนเองไม่ประพฤติปฏิบัติ นักบวชประเภทนี้จัดว่าเป็นนักบวชที่เลวที่สุดที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการมีอยู่ และก็นักบวชอีกประเภทหนึ่ง ถึงแม้ว่าบังเอิญท่านจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นพระราชาคณะ เป็นสมเด็จ และเป็นสมเด็จพระสังฆราช แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายพวกนี้ท่านไม่ได้ติดในโลกธรรม เมื่อเขาตั้งมาก็รับเป็นการฉลองศรัทธา คือโลกธรรมแปดตั้งแปดประการคือหนึ่งมีลาภ ลาภสักการะคือเงินทองที่เกิดขึ้นมาท่านได้รับมาแล้วท่านก็สร้างในส่วนสาธารณประโยชน์สงเคราะห์สังคม สอง ตามบังเอิญว่าลาภจะหมดไปก็ไม่สะเทือนใจ ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์มาแล้วก็ไม่เมาในยศ มีความรู้สึกตนของท่านอยู่เสมอว่าท่านเกิดมาแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย จึงไม่ถือตัวถือตนเกินไป บังเอิญเขาจะอายศไปท่านก็ไม่เสียใจดีไม่ดีการเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ท่านก็ไม่ยอมรับเลื่อน อย่างนี้ชื่อว่าไม่เมาในนยศ ถ้าความสุขมีจากกามารมณ์จะเพิ่งเกิดขึ้นท่านไม่สนใจ ความทุกข์ใดๆไม่จะเกิดขึ้นท่านก็ไม่เดือดร้อน ใครจะนินทาว่าร้ายท่านก็เฉยๆใครจะสรรเสริญเยินยอท่านก็ไม่ยอมรับ
หลวงพ่อจ๋า คุณอรุณีกับคุณนันทชัยน้องเอิญ
พามาครอบครัวมากราบหลวงพ่อเจ้าค่ะมาร่วมกฐินด้วย
อ๋อ
มาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเคยมาหาหลวงพ่อครั้งหนึ่งแล้วจำได้ไหมคะ
เออได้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 
เออพอดีวันนี้มี
เออเออเออ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าหลวงพ่อเป็นศิษย์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วย
เออเป็นเรื่องขนาดนั้นเออ
ก็เลยก็เลยนำหนังสือที่วัดปากน้ำจัดสร้างค่ะธรรมกายแก่นไตรภพ
นี่แหละศิษย์เอกเลย
โอ้
เป็นรูปหลวงปู่สด
มาใกล้ๆเลย
สอนวิชาธรรมกายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพระ พระที่ ที่แม่ชีที่ได้ธรรมกายที่วัดปากน้ำท่านสร้างขึ้นมาค่ะ เลี่ยมมาเสร็จค่ะหลวงพ่อเป็นรูปหลวงปู่สดด้านหนึ่งหลวงปู่โตด้านหนึ่งค่ะ ก็มาร่วมทำบุญถวาย พระกฐินนะครับอาจารย์ด้วย
ปีที่แล้วฝากมาปีนี้มาเอง
มาเองนะ
ค่ะ คุณนันทชัยก็อยู่กรมวังใกล้
อยู่ในกรมวังมาตลอด
ใกล้พระเจ้าอยู่หัวยิ่งกว่า
เออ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 
อันนี้ลูกสาวนี่
เอิญกล่าว
คุณป้า เลี้ยงน้องเอิญมา
แล้วเออเออเออ
ค่ะ วันนี้มากันเยอะเลยค่ะหลวงพ่อ
แล้วเออดี
คณะบ้านสวนพีระมิดค่ะได้ยินแว่วๆอะไรสองตัวเก้านะลงลี่เข้ามาเลย ขอเพิ่มอีก นี่ไว้ก่อนก็ได้มันจะได้ไม่ชนกัน
บุญทุกอย่างกับอาจารย์อ่ะ สองหมื่นนี่สองหมื่นน้องเล็กลูกสาวอ่ะ
โอ้อนุโมทนา
เข้าไปประมูลเลยนั่นไง
ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาต้องไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาอธิษฐานไว้
เดี๋ยว คนคนคนฝากมาอีกสามร้อย
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
อันนี้ไม่ได้ระบุว่าอันนี้ไม่ได้ระบุว่าคุณอะไรใช่ไหม
โมทนาบุญ จะทำกับอาจารย์บ้านสวนบ้านสวนพีระมิด
อนุโมทนาค่ะ สวัสดีจ้าว่าไงลูก
ว่าเอาเสื้อมาเหรอเนี่ย
จ้าคุณอรุณีจะซื้อกระโปรงที่อาจารย์อุบลใส่ คุณอรุณีให้ราคาเท่าไหร่ก็ได้ใส่ไปเลยแล้วขอให้เข่าหายนะคะ
สา
สาธุ
ที่บ้านก็มีกฐินนะ แต่มาอยู่เขาบอกว่ายายดากับยายเพลินถ้าตายให้มาไว้วัดนี้
ติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
คณะของบ้านสวนพีระมิด
เขียนไว้ไหน
นี่นี่
บ้านสวนพีระมิด
หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปรบมือให้คณะ รับเงินหน่อยสาธุ นับได้เท่าไหร่ขอให้เอาล้านคูณทุกคนนะคะ
เดี๋ยววันนี้ไม่ทำบุญรับรองสาธุอย่างเดียว
เขาก็สวยเห็นไหม
มีข้าวกล้องมีเทียนของคุณอรุณีจากวังสวนจิตทั้งหมดเนี่ยค่ะหลวงพ่อแยกไว้ต่างหากนะคะ อันนี้บอล body lotion
อาจารย์คะ
คนที่บอกเท่าไหร่ก็ได้
สรุปแล้ว อาจารย์อุบลเจ็ดหมื่นคุณพรทิพย์เจ็ดหมื่นสรุปล็อกยอดได้หนึ่งล้านหนึ่งพันสามสิบเจ็ดบาท
มาพระบาทน้ำพุด้วยกันไหมเมื่อกี้ฝากมาห้าพันแล้ว
ใช่นั่นน่ะสิ
คุณรุณีของของของอาจารย์นะเสื้อผ้าอยู่ข้างนอกเขาบอกให้โยงสายไปนี่ เงินได้เจ็ดหมื่นสี่เดี๋ยวอาจารย์เติม
เจ็ดหมื่นหกค่ะ
เจ็ดหมื่นหกเดี๋ยวอาจารย์เติมให้เป็นเก้าหมื่น
อาจารย์เพิ่มอีกหมื่นสี่
ค่ะ
อ๋อ
จะได้สวยๆ
ค่ะอาจารย์
สาธุด้วยกันค่ะ
สาธุค่ะ
ก่อนนะ
เจริญก้าวหน้านะคะ
อ่าจะได้ก้าวหน้าเรามากับพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า อ่าให้กับใครคะ ให้บุญกับ
เราเราใส่ใส่เงินได้เลยไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวถวายเดี๋ยวถวายนะครับ
คณะจากบ้านสวนพีระมิด
อ่า
ค่ะ
มีเพิ่มมาอีกครับจากนั้น
อนุโมทนา อนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาค่ะสงสัยจะถึงแสนสงสัยจะถึงแสนเอามาเลยใครจะเติมมาหลวงพ่อหนูเคยบอกว่าจะมาซื้อจานให้หลวงพ่อเนี่ยหนูซื้อแล้วนะเนี่ย จานดาวเทียมมาค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
ทีนี้คณะของแม่แม่ซื้อไหมองค์คณะใหญ่เลยค่ะหลวงพ่อมีของอาจารย์อุบลมาร่วมสมทบด้วยเลยเป็นคณะใหญ่
ค่ะ บ้านสวนพีระมิดมาสมทบเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไม่ไหว เอาเสื้อผ้ามาสองคันรถค่ะที่ธรรมะจัดสรรนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าดวงจะสมพงษ์กันขนาดนี้
น้องเอิญกลับลา อาจารย์แล้วก็ป้าป้าพี่พี่น้องๆทุกคนด้วยลูกวันนี้วิ่งนำทัวร์สี่เที่ยว ห้าเที่ยว
ไปไปแทนคุณป้ารอบนึง เดี๋ยววันหลังไปนอนกับคุณป้าอีกนะลูกนะ
ไปไหมลูกไปอีกไหมคะบ้าน
เก่งบ้านสวนนะ
ไปไหมคะ
สิบเก้าบาท
ก็ขอขอบคุณคุณอรุณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องงานแปลงสินทรัพย์เป็นบุญด้วยก็ได้ไอเดีย นะคะแล้วก็นำมาใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไปทอดกฐินก็ได้เงินเยอะแยะเลยปีที่แล้วคุณอรุณีก็ฝากของมาแปลงสินทรัพย์สองชิ้นมีกระเป๋าแล้วก็ แฟ้มธนบัตรนะคะคนแย่งกันประมูลใหญ่เลย นะคะ
ปีนี้ก็นำมานะคะจะมีผ้าไหมมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็ จะมีเป็นเหรียญชุดนี้จะเป็นสามกษัตริย์นะคะ มีเงิน ท